และเป็นวิปริณะวิปริณามทุกข์ คือทุกข์ คำนี้นี่แหละ พิจารณาไป โดยอาการเป็นสาม ทุกขะทุกข์ ก็แปลว่าทุกข์คือทุกข์ ทุกข์คือทุกข์นี้ ก็ตามที่พระบรมศาสดา ได้แสดงเอาไว้ ว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์ ชราความแก่เป็นทุกข์ มรณะความตายเป็นทุกข์ โศกะความแห้งใจ ปริเทวะ ความรันจวนคร่ำครวญใจ ทุกขะความไม่สบายกาย โทมนัสสะความไม่สบายใจ อุปายาสะ ความคับแค้นใจเป็นทุกข์ ความประจวบกับสิ่ง ที่ไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่ เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ได้สมหวังเป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์ ก็คือรูปขันธ์กองรูป เวทนาขันธ์กองเวทนา สัญญาขันธ์กองสัญญา สังขารขันธ์กองสังขาร วิญญาณขันธ์กองวิญญาณ สติกำหนด พิจารณา ทุกข์ คือทุกข์นี้ ให้กำหนด ให้เข้าถึง ทุกข์เหล่านี้ ที่กาย ยาววานาคืบมีสัญญามีใจครองดังกล่าว กำหนดพิจารณา ชาติคือความเกิด คือความที่ เกิดก่อ ขันธ์ ทั้งปวง อายตนะทั้งปวง อันรวมเป็น นามรูปนี้ อันเป็นที่ตั้งแห่งสมมติบัญญัติว่าอัตภาพอันนี้ ตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดก่อขึ้นในครรภ์ของมารดา คลอดออกมา เป็นอัตภาพร่างกายจิตใจอันนี้ เป็นชาติคือความเกิด ว่าเป็นตัวทุกข์ เพราะว่า เป็นตัวทุกข์ อยู่ตามสภาพเอง และเป็น ที่ตั้งของความทุกข์ทั้งหลาย ทั้งหมด ตั้งสติกำหนดพิจารณาดูชราคือความแก่ คือความที่ร่างกาย ชำรุดทรุดโทรม เป็นความชรา ดังที่ ได้ประสบกัน และได้เห็นกัน อยู่ ว่าเป็นตัวทุกข์ ดังที่ปรากฏ ว่าความแก่หรือคนแก่นั่น ต้องเป็นทุกข์อย่างไร ตัวความแก่เองก็เป็นทุกข์ตามสภาพ ตั้งสติกำหนดพิจารณาดู มรณะคือความตาย ว่าเป็นตัวทุกข์ ทุกคนจึงกลัวตาย เพราะเหตุที่ ทุกคนยังรักชีวิต ความตายนั่นเป็นความสิ้นชีวิต ความตายเป็นทุกข์ตามสภาพ และยังเป็นตัวทุกข์ ซึ่ง เป็นภัยคือเป็นที่กลัว ตั้งสติกำหนดพิจารณาดู โศกะ ความแห้งใจ ปริเทวะ ความรันจวนคร่ำครวญใจ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจต่างๆ ซึ่งทุกคน ต่างเคยได้รับความทุกข์เหล่านี้ และก็ย่อมรู้สึกว่าเป็นตัวทุกข์ ที่ว่าแม้ว่าไม่ชอบ แต่ก็ต้องพบต้องประสบ ในคราวใดคราวหนึ่ง น้อยหรือมาก ตั้งสติกำหนดพิจารณาดู ความทุกข์ ต่างๆ ที่เกิดเพราะประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ที่เกิดเพราะพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่ที่ที่เป็นที่รัก ที่เกิดเพราะปรารถนาไม่ได้สมหวังต่างๆ และก็หัดพิจารณากำหนดดู ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสรุปเมื่อกล่าวโดยย่อขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์ ก็เพราะ มีความยึดถือ อยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจึงเป็นที่ยึดถือ ซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นตัวอุปธิ เข้าไปทรง คือเป็นที่เข้าไปยึดถือของจิตใจ จิตใจต้อง ติดอยู่ ต้อง กังวลห่วงใยอยู่ ต้อง แบกอยู่ ซึ่งขั้นซึ่งขันธ์ห้าเหล่านี้ ต้องแบกรูปขันธ์ คือรูปกายอันนี้ ต้องแบกเวทนาขันธ์ สุขทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขต่างๆที่บังเกิดขึ้น ต้องแบกสัญญาขันธ์คือกองความจำต่างๆ ชอบก็จำไม่ชอบก็จำ เมื่อจำแล้วจะบังคับให้ลืมก็ไม่ได้ ต้องแบกสังขาร คือความคิดปรุงหรือความปรุงคิดของตัวเอง ละไม่ได้ แม้จะรู้ว่า อัน ความทุกข์เดือดร้อนต่างๆนั้น บังเกิดเพราะจิตใจนี่เองปรุง คือปรุงคิดไป เมื่อปรุงคิดไปเป็นทุกข์ก็ต้องเป็นทุกข์ หากว่า สามารถคิดปรุงไปให้เป็นสุขก็เป็นสุขได้ แต่ว่าในขณะที่ประสบเหตุอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ต่างๆนั้น ยากที่จะปรุงคิดไปในทางให้เป็นสุข ก็คิดปรุงในทางที่เป็นทุกข์ เมื่อคิดปรุงไปเป็นทุกข์ก็ต้องเป็นทุกข์ ก็ต้องแบกเอาทุกข์อันนี้ไว้อันเกิดจากความคิดปรุงของตัวเอง และ ต้องแบกเอาวิญญาณขันธ์กองวิญญาณ คือตัวความรู้ เห็น รู้ได้ยิน รู้ได้ทราบ รู้คิดนึก ก็เพราะ ดับความรู้ เหล่านี้ในอารมณ์ทั้งหลายไม่ได้ เมื่อตากับรูปประจวบกัน ก็ต้องรู้รูปคือเห็น จะเป็นรูปที่ชอบใจไม่ชอบใจก็ต้องเห็น หูกับเสียงประจวบกันก็ต้องได้ยิน สรรเสริญก็ได้ยินนินทาก็ได้ยิน เมื่อ จมูกกับกลิ่นลิ้นกับ รสกายและสิ่งถูกต้องประจวบกันก็ต้องทราบ ทราบกลิ่นทราบรสทราบสิ่งถูกต้อง จะให้ไม่ทราบก็ไม่ได้ เมื่อมโนคือใจกับธรรมะคือเรื่องราวประจวบกัน ก็ต้องรู้ต้องคิด ในเรื่องเหล่านั้น จะไม่ให้รู้ก็ไม่ได้ จึงต้องแบก เอา สิ่งได้ยินสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่สิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้ทราบสิ่งที่ได้คิดได้รู้เหล่านี้เอาไว้ พอใจหรือไม่พอใจ ก็ต้องแบกเอาไว้ และนอกจากนี้ ยังเป็นเหตุที่จะให้ แสวงหา ที่จะให้ได้เห็นที่จะให้ได้ยินเป็นต้น ในสิ่งที่ชอบปรารถนา หลีกหนีจากสิ่งที่ไม่ชอบไม่ปรารถนา จึงเป็นเหตุให้ เกิดความขนขวายต่างๆ ดังกล่าว ก็ต้องแบกเอาไว้ทั้งหมด เหล่านี้เป็นตัวทุกข์เพราะไปยึดเอาไว้ แล้วก็ปล่อยก็ไม่ได้ แล้วยิ่งยึดก็ยิ่งเป็นทุกข์ ก็เป็นไปอยู่ดังนี้ ตามตัวอย่างที่แสดงมานี้ คือหัดตั้งสติกำหนดพิจารณา ดูทุกขทุกข์ คือทุกข์ คือทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงจำแนกแจกแจงแสดงสั่งสอนเอาไว้ อันหนึ่ง ก็หัดตั้งสติ กำหนดพิจารณาสังขารทุกข์ ทุกข์คือสังขาร ก็คือบรรดาทุกขทุกข์ ทุกข์คือทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้า ทรงจำแนกแจกแจงเอาไว้ ตั้งแต่ ชาติทุกข์ทุกข์คือชาติคือความเกิดทั้งปวงนั้น ก็รวมเข้าเป็นสังขาร คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง หรือความประสงค์ความผสมปรุงแต่งทั้งนั้น ดังชาติคือความเกิด ก็คือความประสงค์ปรุงแต่ง ของธาตุหกเข้าด้วยกัน ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศและวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ มาผสมกัน จึงก่อกำเนิดเกิดขึ้นมา เป็นบุคคล นี้ก็คือสังขาร คือความประสงค์ความผสมปรุงแต่งหรือสิ่งผสมปรุงแต่ง ชราคือความแก่มรณะคือความตายเป็นต้นก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง เป็นความผสมปรุงแต่ง แม้ โศกะความแห้งใจ ปริเทวะความคร่ำครวญใจเป็นต้น ก็เป็นสังขาร คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งหรือเป็นความผสมปรุงแต่ง ก็คือว่า จิต อารมณ์ อันเป็นที่ไม่ปรารถนาพอใจมาผสมกัน และจิตนี้เองก็คิดปรุงหรือปรุงคิดขึ้นมา เมื่อปรุงคิดหรือคิดปรุงขึ้นมาในทางทุกข์ก็เกิดทุกข์เป็นโสกะเป็นปริเทวะเป็นต้น ความประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักความพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ก็เป็นสังขารคือเป็นสิ่งเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง หรือความผสมปรุงแต่ง เพราะว่าสิ่งที่ เป็นที่รักก็ตามไม่เป็นที่รักก็ตาม ก็ล้วนเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่ง ทั้งนั้น เป็นบุคคล เป็นวัตถุ สิ่งนั้นสิ่งนี้ ประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งหลายทั้งนั้น มาผสมปรุงแต่งขึ้นมาเป็นนั่นเป็นนี่ และอาการที่ ประจวบ ก็คือความที่ สิ่งเหล่านั้น มาผสมปรุงแต่ง เข้ากับจิตใจ จิตใจ ไปยึดถือ ในสิ่งเหล่านั้น เอาไว้ไม่ปล่อย แม้ความพลัดพราก ซึ่งดูเหมือนไม่ผสมปรุงแต่งก็ตาม แต่อันที่จริงเป็นความผสมปรุงความผสมปรุงแต่ง เพราะว่าจิตใจนี้ยังยึดถือ สิ่งที่เป็นที่รัก ต้องพลัดพรากไป ด้วยเหตุใดก็ตาม ถ้าจิตใจไม่ยึดถือ ปล่อยได้ก็ไม่เป็นทุกข์ แต่เพราะจิตใจมีความยึดถือซึ่งตัวความยึดถือนี่แหละ เป็นตัวสังขารคือความผสมปรุงแต่งหรือสิ่งผสมปรุงแต่ง โดยเฉพาะจิตใจยังปรุงแต่งอยู่ ยังยึดถืออยู่ ว่านี่เราชอบนี่เราไม่ชอบ สิ่งที่เราชอบเราไม่ได้ สิ่งที่เราชอบต้องเสียไป จิตยังผสมปรุงแต่งอยู่เป็นตัวสังขารอยู่ ความปรารถนาไม่สมหวังก็เช่นเดียวกัน ยังมีความปรารถนาซึ่งเป็นตัวความผสมปรุงแต่งอยู่ จึงต้อง พบความไม่สมหวัง ซึ่งต้องมีอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ย่อลงในขันธ์ห้า ซึ่งตัวขันธ์ห้านี้ก็ล้วนเป็นตัวผสมปรุงแต่งเท่านั้น รูปขันธ์ก็ปรุงแต่ง ผสมปรุงแต่งจึงเป็นรูปขันธ์ขึ้นมา เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ก็เป็นตัวผสมปรุงแต่งเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง จึงเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณขึ้นมา เพราะฉะนั้น จึงล้วนเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหมด เมื่อยังเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งอยู่ ก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น ในไตรลักษณ์จึงได้ตรัสสรุปเอาไว้ ว่าสเบสังขารา อนิจจ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสเบสังขารา ทุกขา สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์สเบธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวง ก็คือทั้งสังขาร และทั้งวิสังขาร วิสังขารคือสิ่งที่ไม่ผสมปรุงแต่งเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน แต่โดยเฉพาะแล้ว ที่เป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งนั้น ก็ต้องเป็นอนิจจะคือไม่เที่ยง ทุกขะเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนทั้งหมด เพราะฉะนั้น ก็ให้หัดตั้งสติกำหนดพิจารณาดู ให้รู้จักสังขารทุกข์ ทุกข์คือสังขาร ดังกล่าวมานี้ และต่อจากนี้ ก็หัดตั้งสติกำหนดพิจารณาดู วิปริณามทุกข์ ทุกข์คือ ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง สืบมาจากสังขารทุกข์ กล่าวคือ สังขาร สิ่งผสมปรุงแต่ง ทั้งปวง ที่เป็นทุกข์นั้น ก็เพราะต้องตกอยู่ใน ทุกขทุกขะ ทุกข์คือทุกข์ ดังที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสจำแนกแจกแจงเอาไว้ คือต้องเกิดต้องแก่ต้องตายเป็นต้น และเมื่อสรุปมาแล้ว ก็ย่อมสรุปเข้า ได้ ใน สังคตะ ลักษณะของ สิ่งที่ผสมปรุงแต่งอันเรียกว่าสังขารนั้นทั้งปวง คืออุปาโดปัญญายติ ความเกิด ปรากฏ วโยปัญญายติ วัย คือความ เสื่อมไป ปรากฏ ทิตัสสะอัญญทัตตังปัญญายติ เมื่อยังตั้งอยู่ ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นปรากฏ เพราะฉะนั้น สังขารทั้งปวง จึงต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ต้องเกิดต้องดับ ความพิจารณา ให้เห็น วิปริณามทุกข์ ทุกข์คือความแปรปรวนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปดังนี้ ย่อมจะทำให้ ได้มองเห็น ไตรลักษณ์ชัดขึ้น จะทำให้ ได้ปัญญา เห็นแจ้งรู้จริง ในอนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง ทุกขตาความเป็นทุกข์ อนัตตา ความ เป็นของไม่ใช่อัตตาตัวตน ในสังขารทั้งปวง และ ท่านแสดงว่า ผู้ที่พิจารณา มองเห็นทุกข์ เมื่อได้ปัญญา เป็นวิปัสสนาปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง ย่อมจะได้ธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรม ว่ายังกิญจิสมุทัยธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งนั้นทั้งหมด มีความดับไปเป็นธรรมดา คือมองเห็นเกิดดับ ดังนี้ ก็คือเห็น วิปริณามทุกข์ และเมื่อเห็นวิปริณามทุกข์ก็เป็นอันว่า ได้เห็นทุกข์กับทุกข์ ทุกข์คือทุกข์ สังขารและทุกข์ทุกข์คือสังขาร พร้อมทั้งวิปริณามทุกข์ทุกข์คือความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล สมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระบรมศาสดา ได้ทรงแสดง ธรรมะ ที่เป็นพหุลานุสาสนี คือ เป็นอนุสาสนี คำพร่ำสอนไม่เป็นอันมาก ให้ บุคคล รู้ทุกข์ หรือรู้จักทุกข์ โดยที่ ได้ทรง ยกเอาขันธ์ห้า อายตนะ สิบสอง ขึ้นแสดง โดย ทวิลักษณ์ คือลักษณะสอง หรือ